เรียนท่านผู้บริหารทุกท่าน กระผมนายเอี่ยมศักดิ์ ทะมา รองผู้จัดการเทคนิคสุรนารี บรรจุเมื่อปี 26 ผ่านการเป็นผู้จัดการมาแล้ว 3 การไฟฟ้า จนปัจจุบันเป็นรองผู้จัดการที่สุรนารี ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมา ส่วนใหญ่จะเป็นผลงานด้าน KPI ต่ำ ดังนั้นจึงให้แนวทางในการป้องกัน โดยให้พนักงานทุกแผนกศึกษาแดชบอร์ดที่กฟช.3 มีอยู่ และให้พนักงานจัดทำขึ้นเองได้ เพื่อใช้ในการประเมินและติดตามผลงานที่ยังไม่ได้เข้าเป้าหมายของกฟช.3 กำหนด ซึ่งมีแดชบอร์ดอยู่มากมายที่จะต้องศึกษา เป็นการตรวจเช็คผลงานของตนเองได้ตลอดเวลา หากยังไม่ได้ตามเป้าหมายก็ต้องเร่งรัดเป็นการกระตุ้นพนักงานให้ทำงานให้ได้ตามเกณฑ์วัดต่อไป ปัจจุบันการควบคุมเรื่อง Safety Talk KYT ของสุรนารีเองต้องยกให้เป็นเรื่องสำคัญ อันเนื่องมาจากมีความสูญเสียหลาย ๆ อย่างตามมา จึงต้องตรวจเช็คความปลอดภัยทุกครั้งที่ปฏิบัติงาน โดยไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นอีกเหมือนในอดีต หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วกฟช.3 เองก็ต้องเสียเวลาในการเข้ามาหาสาเหตุในจุดที่บกพร่องที่หน้างาน เพื่อหาแนวทางพร้อมมาตรการป้องกัน แล้วก็ทำเป็นบันทึกข้อกำหนดเวียนให้พนักงานรับทราบ พร้อมถือปฏิบัติต่อไป การไฟฟ้าสุรนารีจึงมีแนวคิดที่จะป้องกันเชิงรุก โดยสำรวจทั้งทีมงานกฟผ.เอง และทีมงานผู้รับจ้าง ซึ่งปกติแล้ว ผู้ที่ดูแลการปฏิบัติงานและควบคุมความปลอดภัยในการทำงาน มีเพียงหัวหน้าช่างและเจ้าของทีมงานรับจ้างเท่านั้น หากช่างหรือเจ้าของทีมงานไม่อยู่หน้างาน ก็ไม่มีใครเป็นผู้ดูแลแทนได้ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับทุกทีม การไฟฟ้าสุรนารีจึงติดต่อประสานงานกับบริษัท She Excellence จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทเดียวกันกับที่การไฟฟ้าจัดอบรมจป.แต่เนื่องจากช่วงนี้ติดสถานการณ์โควิด บริษัทจึงขออบรมเป็นแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จำนวน 2 วัน ในวันที่ 8 9 กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งทุกคนได้รับใบรับรองขึ้นทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยตามกระทรวงกำหนด ผลงานที่ได้ก็คือเราได้สร้างผู้คุมงานที่มีคุณภาพ ช่วยควบคุมดูแลความปลอดภัยในการทำงานเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของกฟผ.เอง และทีมงานผู้รับจ้างที่ต้องปฏิบัติงานด้านระบบไฟฟ้าให้กับเรา เป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุในการทำงานต่อไป ด้านระบบจำหน่าย เราศึกษาข้อมูล Data Cleansing พบว่ายังไม่ถูกต้อง 100% เกิดจากการรีบเร่งสำรวจในเมื่อครั้งก่อน เราจึงตรวจเช็คข้อมูลและหาวิธีการสำรวจใหม่ เพื่อให้ข้อมูลถูกต้อง 100% รองรับงานแก้ปัญหาไฟตก เราจึงระดมสมองในทีมงานเพื่อหาแนวทางแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงจะทำงานเป็นครั้งที่2ช้าแต่ชัวร์ก็ต้องทำ กำหนดให้ทีมงานใช้นวัตกรรมเครื่องยิงบาร์โค้ดบันทึกอัตโนมัติลงใน Google Sheet ช่วยตรวจเช็คมิเตอร์ทุกเครื่อง ให้มีข้อมูลถูกต้องทั้งพิกัดเฟสมิเตอร์ที่เชื่อมอยู่กับระบบจำหน่ายอันยุ่งเหยิง ผลที่ได้เป็นการตอบสนองความพร้อมสนับสนุนข้อมูล LDCAT ให้มีประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ระบบจำหน่ายอย่างถูกต้องตลอดไป ปัญหาอีกส่วนหนึ่งในแผนผังระบบ GIS ที่มีความสำคัญในการรันใน LDCAT เพื่อตรวจเช็คแก้ปัญหาไฟตกได้ฉับไว แต่ก็ยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่จากการที่ไม่ได้เขียนเพิ่มหลังจากการก่อสร้างเสร็จแล้วหรือเข้าไปทำการแก้ไข ปัญหาอีกอันหนึ่งเนื่องจาก มีบุคลากรที่เขียนโปรแกรม DM ขึ้น ระบบ GIS มีน้อย จึงนำไปสู่ backlog ที่เกิดขึ้นเสมอ การไฟฟ้าสุรนารีจึงแก้ปัญหาที่ตัวบุคคลที่เขียนโปรแกรมได้มีจำกัด โดยการพัฒนาทักษะและเพิ่มสมรรถนะให้กับพนักงาน โดยจัดอบรมหลักสูตรแก้ไขข้อมูล GIS ในการใช้โปรแกรม DM ขึ้น ให้กับพนักงานช่างแก้ไฟจำนวน 14 คนในวันที่ 6 กรกฎาคม 64 ที่ผ่านมาแล้วได้รับความร่วมมือจากแผนกแผนที่ของกฟช.3 มาอบรมให้เป็นเวลา 1 วันเต็มๆ ผลงานที่ได้ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรเท่าที่มีอยู่ ให้มีความเข้าใจสามารถเขียนโปรแกรม DM ขึ้นในระบบ GIS ได้ มีการมอบใบประกาศให้กับทุกท่านที่เข้ารับการอบรม เพื่อเป็นการยืนยันว่า backlog ของสุนัขนารี จะต้องลดลงหรือไม่มี backlog ค้างเลย แนวคิดในอนาคตให้ความสนใจในการบริการแก้ไฟ และการบริหารงานภายใต้ข้อจำกัดทั้งบุคลากร ยานพาหนะ รวมทั้งเวลาในการทำงานกับทีมงานแก้ไฟ โดยวางเป้าหมายในการทำนวัตกรรมตรวจเช็คแรงดันไฟตก ตรวจเช็คไฟดับ เพื่อการรับรู้ได้เร็วเข้าหาสถานที่ไฟดับได้ฉับไว โดยใช้สโลแกนว่า นวัตกรรมทันสมัย รู้เร็วฉับไว ทันใจในบริการ ปัญหาดังเดิมเมื่อมีไฟตกเกิดขึ้น กับบ้านผู้ใช้ไฟ เราก็รอให้เขาเข้ามาแจ้งกับการไฟฟ้า แล้วเราก็ถึงจะได้รับรู้รับทราบ แล้วก็จัดทีมงานเข้าไปวัดโหลดเพื่อนำมาวิเคราะห์ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือหากมีไฟดับก็ต้องรอผู้ใช้ไฟแจ้งเข้ามา เราถึงจะรู้ว่ามีไฟดับ มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเราจึงจัดทีมออกไปแก้ไข ปัจจุบันได้คิดค้นนวัตกรรมที่สามารถรับรู้แรงดันไฟตกในช่วงเวลานั้นๆนำมาวิเคราะห์แก้ไขได้เลย สามารถรับรู้พิกัดหม้อแปลงต้นที่ไฟดับทันที โดยไม่ต้องรอให้มีผู้แจ้งเข้ามาเลย ทีมงานก็จะเข้าไปแก้ไขได้ถูกจุดอย่างรวดเร็ว เป็นการบริการฉับไวทันใจผู้ใช้ไฟแน่นอน เป้าหมายในเดือนสิงหาคม จะทดลองใช้กับหม้อแปลงเป็นจุดๆไป หากไม่มีปัญหาอะไร จะขออนุมัติจัดทำนวัตกรรมแจ้งไฟดับอัตโนมัติ เพื่อนำไปติดตั้งกับหม้อแปลงทุกๆเครื่องที่การไฟฟ้าสุรนารีรับผิดชอบต่อไป ครับ ขอจบการนำเสนอผลงานไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ